สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฟังกันด่วนๆเลยครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ นัดนี้คือนัดที่ 6 นะครับผมของฤดูกาล 2025-26 นะครับ ก็ยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้เวลา 2:00 ขึ้นต่อวันอังคารนะครับจะมีการพบกันระหว่าง เอเวอร์ตัน ต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมเนี่ย ไล่เกรแฮมพอตเตอร์ออกไปเรียบร้อยแล้ว ก็ ผลงานไม่ดีครับเวสต์แฮมผลงานไม่ดีนะครับ ก็ตามเส้นทางของฟุตบอลนะครับทางเจ้าของสโมสรก็ต้องเปลี่ยนเนื่องจากว่าแผนของเกรแฮมพอตเตอร์ ตั้งแต่แกทำไบรตันนะครับทำไบรตันน่าจะได้อยู่แต่พอมาสไตล์ของเวสต์แฮมนะ บูสุดๆจริงๆนะเวสต์แฮมเนี่ยให้เดวิดมอยทำเนี่ยกำลังมานะครับ ได้ทั้งแชมป์ คอนเฟอเรนซ์คัพนะครับของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์คัพแล้วก็ไปปลดเดวิดมอยออกไปนะครับเดวิดมอยว่างไปหนึ่งฤดูกาลนะครับก็ไปคุมเอเวอร์ตันเห็นไหมครับผลงานของเดวิดมอยของเอเวอร์ตันเนี่ยกลับมาเยือนลอนดอนเนี่ยกลับ มาต้อนรับทีมเก่าของที่เคยคุมเนี่ย จะเป็นเช่นไรคืนนี้ก็ ลองติดตามดูนะครับ ผลงานเดวิดมอยถือว่าดีนะครับดีนะครับแม้ มาคุมเอเวอร์ตันถึงแม้ว่านัดล่าสุดที่ไปแพ้ลิเวอร์พูลมานะฮะแต่ว่าโดยภาพรวมในโหเก็บแต้มได้อย่างถือว่าเป็นกอบเป็นกำนะครับถ้า7แต้มนะครับเป็นกอบเป็นกำอยู่นะครับ นัดนี้นะครับต้อนรับการมาเยือนของเจ้าขุนค้อนนะครับเนี่ยเป็นคู่สุดท้ายของนัดสุดสัปดาห์หรือนัดที่6นะครับ เรามาดูนะครับสรุปผลเมื่อคืนนะครับบิ๊กแมตช์นะครับนิวคาสเซิลนะครับพบกับอาร์เซนอลเจ้าปืนใหญ่โหสุดมันเลยครับ เกือบแบ่งแต้มกันได้นะครับแต่ว่าอาร์เซนอลกลับมาได้นะครับ ด้วยการแก้เกมของอาร์เตต้านะครับแหมกำลังจะแซวอยู่ว่าโอ้ยติดเบรกมือหรือเปล่ากำลัง เล่นฟุตบอลเนี่ยทำทีมฟุตบอลติดเบรกมือไปด้วยเปล่าอาร์เตต้าเนี่ยที่ไหนได้ปล่อยเบรกมือเหยียบเกียร์5ไล่นิวคาสเซิลแป๊บเดียวครับ2-1เอาชนะไปได้นะครับเก็บ3แต้มขึ้นรองจ่าฝูงได้สำเร็จนะครับนี่คือปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับส่วนนิวคาสเซิลนะครับ ของเอ็ดดี้ฮาวโหก็ อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ในช่วงท้ายของตารางเลยว่างั้นครับ ก็อยู่ท้ายของตารางว่างั้นนะครับก็ถ้าเทียบกับ20อยู่ครึ่ง10ของตารางนะครับอันดับที่15แล้วครับ ก็ล่าสุดนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่เก็บชัยชนะไม่ได้นะครับในนัดนี้แพ้กับคริสตัลพาเลซไปก็ยังอยู่ที่1เหมือนเดิมนะครับเป็นจ่าฝูงแต่ว่าไม่หนาวเสร็จแล้วครับเริ่มอุ่นๆแล้วครับเริ่มอุ่นๆแล้วครับจับดู แตะดูเฮ้ยเริ่มอุ่นๆแล้วพระอาทิตย์เริ่มส่องแสงให้กับทีมอื่นเข้า มา ลดอุณหภูมิแล้วก็มีอยู่15แต้มนะครับจากการแข่งขันทั้งหมด 5-6 นัดนะครับชนะ5แพ้1นะครับมีอยู่15แต้มนะครับ อาร์เซนอลมาแล้วครับมาแล้วครับ เรียบเคียงๆนะครับ ไล่หลังลิเวอร์พูลแค่2แต้มนะครับมีอยู่13แต้มนะครับแข่ง6ชนะ4เสมอ1แพ้1นะครับ แล้วก็คริสตัลพาเลสนะครับ หลังจากที่เก็บ3แต้มในเซลเฮอร์พาร์คโดยการน็อกลิเวอร์พูลไป <laughs> ในนาทีสุดท้ายโอ้โหแอดมินนอนไม่หลับคิดว่าหลายๆท่านคงนอนไม่หลับแล้วสำหรับแฟนบอลเดอะคอปนะครับสำหรับเดอะคอปนะครับ ก็มีอยู่12แต้มนะครับ ไล่ลิเวอร์พูลอยู่3แต้มแค่นั้นเองนะครับแข่ง6ชนะ3เสมอ3ยังไม่แพ้เป็นทีมเดียวครับที่ยังไม่แพ้ในตารางนะครับมีอยู่12แต้มนะครับ ตามด้วยสเปอร์นะครับนัดนี้ก็ยังเสมอต่อเนื่องอยู่ครับของโทมัสแฟรงค์นะครับ มีอยู่11แต้มนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับโอ้ซันเดอร์แลนด์มาดีครับ สถิติ4นัดล่าสุดเนี่ยชนะซะ2เสมอ2นะครับมีอยู่11แต้มครับเป็นทีมน้องใหม่ ที่เรียกว่าน่าจะโอ้ต้องรอดูครับต้องรอดูครึ่งหลังของฤดูกาลนู่นต้องว่ากันหลังปีใหม่ครับเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะครับ มาว่ากันอีกทีทีมที่น่าห่วงนะครับหลังปีใหม่นะครับ แอดมินเดาเลยนะครับนิวคาสเซิลนะครับทีมที่น่าห่วงนะครับ ต้องรักษาตัวนักเตะเพราะว่าเมื่อคืนเอาอีกแล้วโอ้โห มันจะไม่เจ็บได้ยังไงนะครับมันจะไม่เจ็บได้ยังเมื่อคืนนี้ก็มีตัวเจ็บอีกตัวหนึ่งนะครับ จะไม่เจ็บได้ยังไงครับเพราะว่าโอ้โหเล่นบอล ถึงลูกถึงคน <laughs> ถึงลูกถึงคนไม่กลัวแข้งขาที่จะหักเอาซะเลยนะครับแต่ว่า แอดดี้ฮาวเขาก็เล่นอย่างนั้นมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดแล้วครับก็ไม่แปลกใจนะครับพอหลังจาก ปีใหม่ไปโอ้โหนักเตะเจ็บครึ่งทีมอะไรประมาณนี้ มีปัญหาตัวนักเตะเจ็บเนี่ยเดี๋ยวติดตามรับชมอีกทีหนึ่งนะครับผมซันเดอร์แลนด์มาดีครับ11แต้ม บอลมัดก็มาดีนะครับบอลมัดนะครับ มี11แต้มเท่ากันนะครับก็นี่คือหัวตารางนะครับ top six เลยครับแข่ง6ชนะ3เสมอ2แพ้แค่1แล้วแพ้ให้ลิเวอร์พูลนะครับในนัดแรกนะครับ ก็สถิติของเขาโอ้โห แบบสุดๆเลยครับ5นัดนี่ชนะซะ3เสมอ2นะครับหลังๆเสมอนะครับ2นัดล่าสุดตามมาห่างๆนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนัดนี้มาดีครับถล่มเบอร์ลี่ไป5-1นะครับมีอยู่10แต้มขึ้นมาอยู่อันดับที่7ของตารางแมนนึกว่าจะไปทัวร์ข้างหลังซะแล้ว <laughs> ก็ทำให้เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับนำ8ประตูนะครับดาวซันโวนะครับ นำโด่งแล้วครับดาวซันโวครับมูฮัมหมัดซาร่ายิงเพิ่งยิงได้ประตูเดียวมั้งถ้าหากว่าดูไม่ผิดนะครับ เออร์ลิงฮาแลนด์มาแล้วครับเป็น8ประตูนำโด่งนะครับแหมสัญญา10ปีกับเรือใบโอ้โหสุดๆครับสุดๆนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับแมนซี เชลซีนะครับนัดนี้บูไม่เลิกนะครับ2นัดแล้วครับแพ้รวดแล้วครับ2นัดไม่รู้ว่า เกิดจากอะไรนะครับ ก็ลองดูว่า จาก 8 แต้มเนี่ยจะหล่นลงมาในครึ่ง 10 ของตารางหรือว่านัดหน้าจะเป็นเช่นไรโปรดติดตามนะครับมีอยู่ 8 แต้มนะครับแข่ง 6 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ซะ2ครับ แล้วก็ไบรตันนะครับไบรตันในนัดนี้ชนะนะครับเก็บได้ 3 แต้มเต็มเนี่ยมีอยู่ 8 แต้มนะโดดขึ้นมาอันดับที่ 9 ครับ เป็นลำดับที่เขาควรจะอยู่แล้วครับไบรตันเขาควรจะอยู่ตรงนี้เนื่องจากว่าฤดูกาลที่แล้วเขาก็อยู่ตรงนี้แล้ว ไปขึ้นไปครึ่งตารางtop five สักนิดนึงแล้วก็หล่นลงมาอยู่อันดับที่ 9 10 11 นี่คือพื้นที่ของไบรตันจริงๆนะครับ อันดับที่ 10 นะครับฟูลแลมนะครับ เมื่อคืนนี้พลาดท่าปาชัยให้กับเจ้าบ้านนะครับแอสตันวิลล่าไป 3-1 นั่นหลังจากนำไปก่อนนะครับมีอยู่ 8 แต้มนะครับเท่ากันกับไบรตันเป๊ะเลย ลีดยูไนเต็ดนะครับแม่นี่ก็ทีมน้องใหม่ไฟแรง 8 แต้มเช่นกันนะครับลองดูนะครับว่าลีดยูไนเต็ดครึ่งหลังของฤดูกาลหลังจากปีใหม่นี้จะเป็นเช่นไรนะครับหลังจากนัดล่าสุด2นัดล่าสุดเนี่ยเก็บได้4แต้มนะครับก็ถือว่าเป็นความหวังเลยครับว่าลีดจะอยู่ยงคงกระพันหลังจากก่อนหน้านี้เคยขึ้นมานะครับแต่ก็ อยู่ในท้ายๆโซนท้ายตารางจนถึงตกชั้นนั่นแหละฮะลีดยูไนเต็ดและสุดท้ายก็คือขึ้นมาอีกนะครับมาอยู่ที่กลางตาราง ถือว่าลงทุนไปเยอะนะครับเอเวอร์ตันนะครับยัง7คะแนนอยู่ครับคืนนี้ต้อนรับการมาเยือนของเจ้าขุนค้อนนะครับก็โปรดติดตามนะครับหากเก็บแต้มได้นู่นก็ไปเรียบๆเคียงๆกับเรือใบสีฟ้าแล้วครับอาจจะวิ่งไปอยู่อันดับที่8ทันทีเลยหากเก็บชัยชนะเหนือเวสต์แฮมได้นะครับเวสต์แฮมเนี่ยไม่สู้ดีเลยครับลองดูนะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับ เบรนท์ฟอร์ดมาดีครับเก็บ3แต้มเต็มได้7คะแนนครับถือว่าแจ่มเลยครับเอาชนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถือว่าโอ้สุดๆเลยครับมีอยู่7คะแนนนะครับมีอยู่13ไล่ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หล่นไปอยู่อันดับที่14อีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้มีข่าวว่า อาโมริมเก้าอี้ถึงแม้ว่าในภาพออกมาจากสื่อโอ้ย ยังเขาเรียกว่าอะไรยังสนับสนุนอาโมริมอยู่นี่ไม่ใช่ครับเบื้องหลังเขานะครับ เตรียมหาโค้ชคนใหม่ไว้เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้ครับเอาเชียร์นะครับเชียร์นะครับอาโมริมแผนนี้ไม่ได้ผลนะครับผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วดังนั้นถ้าหากว่า ทางเซอร์จิมจะปลดจะอะไรก็ไม่แปลกนะครับก็ไม่แปลกเพราะว่า แฟนๆของผีแดงเนี่ย ตอนนี้ เริ่ม <laughs> อยู่ตามเพจนี่ไม่ค่อยสบอารมณ์เหมือนกันไม่ค่อยสบอารมณ์ก็เชียร์ให้ปลดเหมือนกันเอาตรงๆก็คือเชียร์ให้ปลดนะครับ ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่14นะครับ14มา2ฤดูกาลเป๊ะเลยแล้วฮะก็ลองดูว่า ข่าวความเคลื่อนไหวของผู้บริหารจะเป็นเช่นไรนะครับ7คะแนนนะครับย้ำว่า7คะแนนอันดับที่14แล้วก็นิวคาสเซิลนะครับหลังจากที่แพ้ไปเมื่อคืนนี้ก็มีอยู่6แต้มนะครับแหมก็ เป็นแอดมินไม่ห่วงว่านิวคาสเซิลจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้หรอกแต่ว่าแอดมินห่วงว่านักเตะนะ หลังจากปีใหม่ปั๊บจะเจ็บอีกแล้วเจ็บไปครึ่งทีมนะครับแต่ว่า ด้วยผลงานเป็นที่ประจักษ์คว้าแชมป์คาราบาวคัพ เมื่อฤดูกาลที่แล้วได้นะครับหลังจากน็อกลิเวอร์พูลในนัดชิงได้แล้วก็ถือว่าเขามาถูกทางใช่ไหม นะ77 ปีเลยนะครับที่ได้แชมป์นะเขามาถูกทางแต่ว่ามีคำถามว่าใช่ไหมอะไรแบบนี้ สงสารนักเตะนะครับนักเตะโอ้ทุ่มเทมากเลยแล้วก็วิ่งกันแบบก็ hardcore นะว่ากันนะฮะ สไตล์เอ็ดดี้ฮาวเดว่าคุมทีมไหนก็ hard อยู่แล้วครับ จริงๆนะปรับนิดนึงครับเอ็ดดี้ฮาวแบบเล่นบอลแบบ soft ๆนุ่มๆอะไรแล้วก็มันจะรักษานักเตะแล้วก็ยืนหยัดได้อะไรประมาณนี้ยืนระยะได้นะครับว่างั้นแอสตันวิลล่าหลังจากคว้า3แต้มมาได้หนีโซนตกชั้นมาแล้วครับมีอยู่6คะแนนอยู่อันดับที่16อ้าวไล่นอตติงแฮมฟอเรสต์ลงไปแทนนะครับอันดับที่17นะครับ ส่วนโซนตกชั้นตัวจริงครับเบิร์นลี่เวสต์แฮมและวูฟนะครับเบิร์นลี่เนี่ยหลังจากแพ้น็อกให้กับ ไม่ใช่น็อกนะแพ้ขาดร้อยให้กับแมนซีมาก็หล่นมาอยู่อันดับที่18นะครับจะไป survey ที่แชมเปี้ยนชิพอีกหรือไม่โปรดติดตามนะครับยาวๆเลยครับเบิร์นลี่นะครับเวสต์แฮมนะครับยัง ต้องติดตามนะคืนนี้ถ้าหากไปเยือนต้องแพ้อีก ก็จะว่าอย่างไรนะหลังจากปลดโค้ชไปเรียบร้อยปลดเกรแฮมพอตเตอร์แล้วก็จะว่าอย่างไรเดี๋ยวโปรดติดตามนะครับส่วนวูฟน่าถ้าหากว่ายังยืนระยะนี้ได้ไม่ดีนะก็ว่ากันยาวๆนะครับสำหรับวูฟนะครับแม้ว่านัดนี้จะเก็บ1แต้มได้ก็ตามเถอะ นี่คือล่าสุดนะครับล่าสุดของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในสไลด์ที่2จะเป็นสรุปผลการแข่งขันนะครับยังเหลืออีก1คู่แล้วสลับคืนนี้นะครับว่ากันยาวๆตี 2นะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ